สิบ อันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม Cipher Pol จะมีใครบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Shinobi Rising กลุ่ม Cipher Pol จากในเรื่องวันพีชแน่นอนว่าเป็นกลุ่มสายลับ หรือหน่วยงานของรัฐบาล เป็นกลุ่มคนที่มีฝีมือมากมายมารวมตัวกัน ภายในกลุ่มนี้แบ่งเป็นกลุ่มย่อย เก้า กลุ่ม ไล่กันตั้งแต่กลุ่ม ซี พี วัน ไปจนถึง ซี พี ไนน์ ยิ่งถ้าเป็นกลุ่มที่มีตัวเลขมากขึ้น ความแข็งแกร่งของสมาชิกในกลุ่มนั้น มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปด้วยครับ แต่มันก็จะมีกลุ่มพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือกลุ่มที่ศูนย์ที่จะถูกเรียกขานกันว่า Cipher Pol Aegis Zero นั่นเองครับ พวกเขาต้องผ่านการทดสอบที่เหนือมนุษย์มากมาย กว่าที่จะได้รับตำแหน่งนี้ แน่นอนว่าทั้ง สิบ อันดับภายในคลิปนี้ ก็จะเป็นคนที่มาจากกลุ่ม ซี พี ศูนย์ ล้วนๆเลยล่ะครับ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ คาลิเฟอร์ สมาชิกหญิงคนแรกของกลุ่มที่เปิดตัวมาในฐานะ ซี พี ไนน์ ครับ ความแข็งแกร่งของเธอ นอกจากจะฝึกวิชารูปแบบทั้งหกมาอย่างชำนาญแล้ว แต่ก็จะได้รับพลังพิเศษจากผลสบู่เพิ่มขึ้นมาอีก มันจึงทำให้เธอมีลูกเล่นมากมายในการต่อสู้ครับ ฟังจากที่กล่าวมาเนี่ย เธอดูเหมือนจะแข็งแกร่งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็อาจจะยังนะ เพราะด้วยร่างกายของเธอที่ยังเป็นผู้หญิงอยู่ เลยอาจจะยังมีข้อจำกัดในด้านความอึดและความรุนแรงในการโจมตีครับ เธอจึงได้เพิ่มแส้ที่จะเป็นอาวุธเสริมขึ้นมา ช่วยในเรื่องขอบเขตในการโจมตีครับ ศัตรูที่พ่ายแพ้ให้กับเธอส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวบ้าน พวกช่างต่อเรือและกุ้ยระดับกีกี้ที่ไม่ได้ชำนาญด้านการต่อสู้มากนัก และศัตรูตัวร้ายของเธอเลยก็คือ กุ๊กหรือพ่อครัวประจำกลุ่มหมวกฟาง อย่าง Sanji ที่เป็นโรคแพ้ผู้หญิงครับ เธอจึงสามารถเอาชนะคนพวกนี้ได้ในการต่อสู้ไม่ยากนัก แต่ในการต่อสู้กับนามิ เธอก็ประมาทและพ่ายแพ้ไป นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ตัวของแคลิเฟอร์เนี่ยอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม Cipher Pol ก็เป็นได้ครับ ซึ่งคนที่บอกว่าคาลิเฟอร์อยู่ในอันดับรั้งท้ายเพื่อนเนี่ย มันก็คือตัวละครจากอันดับที่ เก้า อย่างฟุกุโร่ครับ เจ้าหมอนี่ดูเหมือนจะมีความสามารถที่เรียกว่าโดริคิ ที่จะใช้ในการตรวจวัดความสามารถจากการต่อสู้ของผู้อื่นครับ แน่นอนว่าการที่ฟุกุโร่ขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกันกับเพื่อนๆในหน่วย ซี พี ศูนย์ ได้นั้น ฝีมือของเจ้าฟุกุโร่เนี่ยจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ ที่ตัวของเขาก็สามารถใช้วิชารูปแบบทั้งหกได้ครบทุกกระบวนท่า เหมือนกับตัวของแคลิเฟอร์ แต่ที่เขาจะชำนาญเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นท่าโซ ท่าที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และกายากระดาษที่จะทำให้หมอนี่มีความพริ้วไหว จนยากที่จะตามการเคลื่อนที่ของเขาได้ทัน เร็วจนถึงขั้นที่เราจะเห็นเขาแยกร่างได้เลยทีเดียวครับ ทางด้านการโจมตีของเขาก็จะมีหมัดที่สามารถรัวออกไปใส่ศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และรุนแรง จนทำให้คนที่มีความแข็งแกร่งอย่างมนุษย์ไซบอร์กเลือดตกยางออกได้เลย เหมือนกับที่เราจะได้เห็นกันในการต่อสู้ระหว่างตัวของฟุกุโร่และ Franky นั่นเองครับ ตัวละครต่อมาก็เรียกได้ว่าฝีมือของเขาทิ้งห่างจากฟุคุโร่แค่สิบโดริกิเท่านั้นครับหรือก็คือพลังต่อสู้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แปดร้อยสิบโดริกิกับอันดับที่แปดคุมาโดริเจ้าหมอนี่จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจนะครับแต่เขาจะมีความสามารถพิเศษในการควบคุมเส้นผมของตัวเองไปโจมตีรัดพันธนาการเป้าหมายได้ยังไงก็ไม่รู้แน่นอนว่าเขาเป็นผู้ที่สำเร็จวิชารูปแบบทั้งหกมาอย่างสมบูรณ์แบบเช่นกันครับแล้วก็จะมีรูปแบบที่ชำนาญหรือบางทีเนี่ยก็เผลอใช้ไปโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างกายาเหล็กครับที่จะสามารถป้องกันการโจมตีได้อย่างหลากหลายรูปแบบเลยนะและถ้าเราได้เห็นในการต่อสู้ระหว่างคูมาโดริกับตัวของชอปเปอร์เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถป้องกันท่าตบแบบไม่เอาจริงของชอปเปอร์ในร่าง monster ได้ครับคือโดนทีเนี่ยก็คือยับหมดทั้งตัวเละละเอียดดูเหมือนกับว่าคูมาโดริจะไม่ค่อยมี skill ทางด้านหลบหลีกสักเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็จะยืนรับมันดื้อๆทั้งอย่างนั้นเลยครับและมันก็ค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับตัวละครในอันดับถัดไปอย่างอันดับที่เจ็ดบรูโน่เขาเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าคูมาโดริแค่สิบโดริกิเท่านั้นเองครับหรือก็คือมีพลังต่อสู้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบโดริกิเท่านั้นทั้งๆที่เจ้าหมอนี่เป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลประตูที่จะสามารถทำให้เขาสร้างประตูมิติและใช้มันไปโผล่ที่ไหนก็ได้แต่ก็อาจจะเข้าใจได้ครับเพราะว่าพลังนี้มันไม่ได้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งสักเท่าไหร่แต่จะเป็นทางด้านการหลบหลีกแล้วก็ก่อกวนซะมากกว่าครับแน่นอนว่าเหมือนกับคนอื่นๆครับเจ้าหมอนี่สามารถใช้วิชารูปแบบทั้งหกได้อย่างช่ำชองแต่ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นไปในด้านไหนสักเท่าไหร่เลยครับแต่ดูเหมือนว่าตัวของบรูโน่จะมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างเฉียบขาดที่จะเลือกรูปแบบทั้งหกมารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมเป็นตัวละครที่มีความคิดวิเคราะห์การตัดสินใจที่เฉียบคมได้ไม่น้อยจริงๆครับแต่ก็มาพลาดท่าในการต่อสู้กับลูฟี่ที่ เอ เอส Lobby ครับที่ตัวของบรูโน่เนี่ยไม่สามารถตามความเร็วของเกียร์สองได้ทันนี่ขนาดเป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นในการหลบหลีกแล้วนะเนี่ยแสดงว่าถ้าเกียร์สองณเวลานั้นมันเร็วจริงๆครับหรือจะเป็นตัวละครในลำดับที่หกอย่างสตุสซี่ครับทุกคนอย่าเพิ่งตกใจที่ผมหยิบเอาเธอมาวางไว้ในอันดับที่ต่ำขนาดนี้ครับทั้งๆที่ในวันพีชภาคล่าสุดอย่างภาคเอกเฮดเธอก็ได้โชว์ลีลาสยบตัวละครที่มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งกับสองขององค์กร Cipher Pol อย่างร็อบลุจิและคาคุแต่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้สตุสซี่เป็นฝ่ายได้เปรียบครับไม่ว่าจะเป็นความไว้ใจจากพวกพ้องที่มีต่อสตุสซี่พอสตุสซี่หักหลังคาคุและรุจิก็เลยทำตัวไม่ถูกครับและที่สำคัญเนี่ยก็จะมีตัวของโซโลที่เป็นตัวล่อเป้าอยู่ต่อหน้าพวกเขานั่นเองด้วย มันจึงเปิดช่องโหว่ให้สตุซี่ลอบเข้าโจมตีทั้งคู่จากข้างหลังครับตัวของสตุซี่ก็จะมีวิชารูปแบบทั้งหกอย่างแน่นอนครับและเธอเนี่ยก็ใช้มันได้อย่างชำนาญเลยด้วยไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็คงไม่สามารถหลบดัชนีพิฆาตของรุจิที่มีความแม่นยำและเฉียบคมที่สุดในกลุ่มด้วยวิชากายากระดาษได้อย่างเฉียบขาดขนาดนั้นหรอกนะครับแถมยังมีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่ก็น่าจะเป็นผลซาคิวบัสละมั้งแต่มันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายครับที่ผลซาคิวบัสเนี่ยมันยังแทบจะไม่ได้โชว์พลังพิเศษอะไรมากเลยโผล่มาแค่แวบเดียวเท่านั้นเองแต่ก็เอาเถอะเหตุผลที่ผมหยิบเธอมาวางไว้ในอันดับที่หกนี้มันก็เป็นเพราะผมคิดว่าถ้าสตุซี่ต้องต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับตัวละครทั้งหมดหลังจากนี้แบบตรงๆแบบที่ทุกคนเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเนี่ยผมว่าสตุซี่คงไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอนครับอาจจะเป็นเพราะสมรรถภาพทางร่างกายที่ตัวของสตุซี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ก็อาจจะมีมวลกล้ามเนื้อและความอึดที่ด้อยกว่าถ้าเกิดว่าต้องต่อสู้กันแบบยืดเยื้อร่างกายของเธอก็อาจจะทนไม่ไหวอย่างแน่นอนครับและนี่มันก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงตามเนื้อเรื่องของวันพีซแล้วเนี่ยสตุซี่เธอแทบจะไม่เคยต่อสู้กับใครแบบจริงๆจังๆเลย อันดับที่ห้าจาบราเจ้าหมอนี่ก็จะมีพลังต่อสู้ที่ทิ้งห่างจากตัวของบรูโน่เป็นอย่างมากครับเรียกได้ว่าเป็นสายต่อสู้โดยตรงเลยล่ะเขามีพลังต่อสู้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โดโรกินู่นขึ้นหลักพันกันเลยทีเดียวครับนอกจากจะมีวิชารูปแบบทั้งหกที่ใช้ได้อย่างช่ำชองอย่างชำนาญมากๆจนสามารถต่อยอดวิชาขึ้นมาเป็นรูปแบบของตัวเองได้แล้วเขายังมีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลอินุอินุโมเดลหมาป่าผลปีศาจสายโซออนที่จะเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นหมาป่าเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นสมรรถภาพทางร่างกายเขี้ยวและเล็บที่จะช่วยให้จาบลามีความอึดมากกว่าคนปกติทั่วไปหลายเท่าและโจมตีแรงขึ้นด้วยครับเป็นยังไงล่ะสรรพคุณเยอะขนาดนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยแข็งแกร่งกว่าสตุซี่เราจะได้เห็นลีลาการต่อสู้ของจาบราแบบจริงๆจังๆในการต่อสู้กับ Sanji ที่ เอ็น อี เอส Lobby ครับ อันดับที่สี่เกลนิก้า เจ้าหมอนี่เราไม่ค่อยที่จะได้เห็นการต่อสู้ของเขาแบบจริงๆจังๆมากนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นกันที่โอนิงาชิมะไม่ว่าจะเป็นฉากการร่วมมือกันกับมหะเข้าไปหมาหมู่รุมกระทืบอีโซจนตุยโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วก็เข้าไปล็อกแขนลูฟี่ในร่างเกียร์สี่จนเสียจังหวะตอนเข้าปะทะกันกับไคโดที่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครอื่นอย่างเช่นอ่ะจาบราเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถหยุดท่าไม้ตายของลูฟี่ได้ใช่ไหมล่ะครับมันเลยจะทำให้ผมคิดว่าหรือว่าเกลนิก้าเนี่ยมันจะแข็งแกร่งกันแน่นะแถมยังไม่มีผลปีศาจเลยด้วย แน่นอนว่าตัวของเกลนิก้าเนี่ยมีพื้นฐานการต่อสู้ทั้งหมดของ Cipher Pol อย่างแน่นอน แต่ที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆเลยก็คงจะเป็นท่าเดินชมจันทร์ท่าโซแล้วก็ดัชนีพิฆาตครับที่ก็จะสามารถช่วงชิงจังหวะโจมตีหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวจนสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่คล้ายกันกับการต่อสู้ของคุมาโดริและชอปเปอร์ครับคือหลังจากที่ตัวของเกลนิก้าเข้าไปขัดขวางการต่อสู้ระหว่างไคโดและลูฟี่เข้าเขาก็ทำให้ไคโดเนี่ยโกรธจัดเลยครับที่เข้ามายุ่งกับการต่อสู้ของเขาจนถูกไคโดเนี่ยใช้กระบองหนามฟาดตัวของเกลนิก้าแล้วก็คงจะหนีไม่ทันแล้วก็ใช้กายาเหล็กป้องกันตัวเองแต่ก็ไม่รอดครับท่าหวดของไคโดมันแรงเกินไปแล้วก็น่าจะแรงกว่าท่าตบของชอปเปอร์ในร่าง monster หลายเท่าเลยด้วยการเดินทางของเกลนิก้าจึงจบลงในช่วงท้ายของวันพีชภาควาโนคุนี้ครับ อันดับที่สาม Who's Who ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับในเหตุการณ์ล่าสุดที่เราจะได้เห็น Who's Who เขาก็จะออกมาเป็นลูกน้องของไคโดจากกลุ่มร้อยอสูรใช่ไหมล่ะครับซึ่งแต่เดิมแล้ว Who's Who เขาสังกัดอยู่ในกลุ่ม Cipher Pol นี่แหละและในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ถูกขนานนามว่าเป็นถึงคนที่มีฝีมือแข็งแกร่งใกล้เคียงกับร็อบรุจิเลยด้วยนะแต่ก็ต้องออกจากหน่วย Cipher Pol ไปครับเพราะว่าดันทำภารกิจพลาดในระหว่างการขนส่งผลปีศาจผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพนิกะที่ลูฟี่เขากินเข้าไปนั่นแหละครับผมว่าถ้าหมอนี่ยังอยู่ในกลุ่ม Cipher Pol แล้วก็น่าจะได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นสมาชิกของ ซี พี ศูนย์ ไปแล้วซึ่งนอกจากรูปแบบทั้งหกที่เขาสามารถใช้ได้อย่างช่ำชองเขาก็จะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลเนโกเนโกโมเดลเสือเขี้ยวดาบด้วยที่มันก็จะทำให้เขาเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นว่องไวขึ้นและเพิ่มความอึดเราจะได้เห็นจากในภาควาโนคุนิในการต่อสู้ของฮูสฮูและจินเบครับว่าฮูสฮูเนี่ยเขาสามารถเอารูปแบบทั้งหกมาผสมผสานเข้ากับพลังพิเศษจากผลปีศาจผลเสือเขี้ยวดาบได้แค่ไหนแต่ศัตรูเป็นถึงหนึ่งในอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยดูกากไปนิดนึงไม่ค่อยที่จะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ครับผมคิดว่าถ้าคู่ต่อสู้เป็น Sanji ตอนที่ยังไม่ Awakening เนี่ยก็คงจะสามารถต่อสู้ได้อย่างสูสีกับฮูสฮูหรือถ้าเป็นพวกก้าวปลอกดาบแดงฮูสฮูก็น่าจะเอาชนะไปได้แบบเฉียวเฉียดอะไรประมาณนี้แน่ๆครับจินเบมันดุดันเกินไปก่อนที่จะเกิดการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า Sanji น่าจะได้สู้กับฮูสฮูส่วนจินเบอาจจะได้สู้กับควีนอะไรประมาณนี้ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะแต่ไม่ครับอาจารย์โอดาเขาไปล้ำกว่านั้น อันดับที่สอง คาคุ มาถึงตัวละครขวัญใจหลายๆคนที่หนึ่งในนั้นก็คือผมนี่แหละครับเอาจริงๆตอนที่ผมเห็นเจ้าหมอนี่ครั้งแรกผมนึกว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยจะเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางซะแล้วแต่ที่ไหนได้มันดันตรงข้ามกันแบบสุดๆไปเลยล่ะกลายเป็นคาคุเนี่ยคือหนึ่งในตัวละครที่เคียดแค้นกลุ่มหมวกฟางมากที่สุดไปเลยคาคุเป็นตัวละครที่หลายคนต่างก็พูดว่าเป็นอัจฉริยะที่เข้าหน่วย Cipher Pol มาหลังสุดแต่ก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาจนมาถึงระดับ ซี พี ไนน์ ได้อย่างรวดเร็วพลังการต่อสู้ของคาคุจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย โดโรคิณ เวลานั้นที่มันก็จะมากกว่าตัวของจาบราเพียงแค่ ยี่สิบ โดริคิเท่านั้นเองครับเขามีวิชารูปแบบทั้งหกวิชาที่คาคุถนัดเลยเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นท่าที่ใช้ขาครับอย่างเช่นโซเท้าวายุแล้วก็เดินชมจันทร์อะไรพวกนี้แล้วก็คาคุจะมีวิชาดาบที่สามารถใช้ได้ดีจนสามารถต่อสู้กับตัวละครสายดาบอย่างโซโลได้อย่างสูสีเลยด้วยผมหมายถึงณเวลานู้นนะนะนอกจากนี้เขาก็จะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลอูชิอูชิโมเดลยีราฟที่จะเปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นยีราฟแถมในปัจจุบันเนี่ยหมอนี่ยังสามารถปลุกพลังของผลปีศาจผลนี้ให้ตื่นขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆครับแต่ถึงจะเพียบพร้อมขนาดนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าอันดับสองของกลุ่มหมวกฟางที่ผ่านศึกฮฤโหดอัปเกรดร่างกายของตนเองอัปเกรดดาบมาจนถึงน่าจะ mid lord น่าจะเลเวลเกือบตันแล้วอย่างโซโลเนี่ยคาคุก็ไม่สามารถเทียบอะไรกับโซโลได้เลยแม้แต่น้อยครับณเวลานี้ศัตรูที่คู่ควรกับโซโลนั้นผมว่ามันจะต้องเป็นระดับกัปตันโจรสลัด rookie หน้าใหม่รุ่นที่เลวร้ายที่สุดแห่งยุคซูเปอร์โนวาหรือพวกเจ็ดเทพโจรสลัดอะไรพวกนั้นไปแล้วและสุดท้ายก็มาถึงในอันดับที่หนึ่งที่ทุกคนรอคอยครับผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเดากันได้อยู่แล้วแหละเพราะมันคือร็อบรุจิ Cipher Pol ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ก็จะมีพลังต่อสู้สูงถึง สี่พัน โดริกิมากกว่าทุกๆคนที่เคยปรากฏออกมาในเรื่องซะอีกครับเขาเพียบพร้อมไปด้วยวิชารูปแบบทั้งหกที่ถึงขั้นสามารถฝึกฝนสร้างรูปแบบที่เจ็ดอย่างโรคุโอกันขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเลยด้วยเป็นท่าที่เขาจะใช้บ่อยพอๆกับท่าดัชนีพิฆาตที่น่าสนใจเลยก็คือผลปีศาจสายโซออนอย่างผลเนโกเนโกโมเดลเสือเขี้ยวดาบที่เขาสามารถทำให้มันตื่นขึ้นมาได้เช่นกันครับตอนเห็นครั้งแรกก็คือผมว้าวเลยตัวละครเก่าๆมันได้รับการอัปเกรดไปหมดเลยว่ะนอกจากฝีมืออันร้ายกาจของเขาแล้วเขายังมีความโหดเหี้ยมเหี้ยมโหดที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ภารกิจของเขาลุล่วงเขาสามารถสังหารทหารนับไม่ถ้วนจนซากศพของพวกเขาเนี่ยกองพะเนินเป็นภูเขาได้เลยล่ะครับแม้แต่ตัวละครแอนดรอยสาวน้อยน่ารักเขาก็ไม่เว้นคือมึงจะโหดอะไรขนาดนั้นอีกทั้ง skill การแฝงตัวที่โคตรแนบเนียนแบบสุดๆของเขาก็สุดยอดมากๆครับนี่เองเล่นเป็นคนใบ้แล้วก็ให้นกพิราบมาพูดแทนตัวเองเลยอย่างนั้นหรือ แต่ถึงจะโหดขนาดนี้เขาก็ยังมีความเอาเพื่อนเอาฝูงอยู่นะครับ อย่างในวันพีชช่วงสุดท้ายของภาคเกาะเอกเฮดที่เพื่อนของเขาอย่างคาคุโดนเล่นงานจนหมดสติ รุจิก็ได้ขอร้องให้เซนต์มาคัสละเว้นชีวิตของเขาด้วย ผมรู้สึกว่ารุจิเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้ามีเขาอยู่เป็นพวก ก็คงจะหายห่วงไปได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้าลูฟี่ที่ทำให้ผลปีศาจของตัวเองตื่นขึ้นมาเป็นเกียร์ห้าเทพนิกะได้แล้ว รุจิก็เป็นเพียงแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งของลูฟี่เท่านั้นครับ เพราะเขาไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับลูฟี่จากการต่อสู้ได้เลยแม้แต่น้อย อย่าว่าแต่ลูฟี่เลยครับ ระดับอันดับสองอย่างโซโลที่ดูเหมือนว่ารุจิพอจะสู้ได้ แต่ก็อาจจะยังนะ คือรุจิมันก็เป็นตัวละครที่เก่งโคตรๆนั่นแหละครับ แต่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันกลายเป็นตัวอันตรายระดับต้นๆของโลกไปซะแล้ว เรื่องมันก็มีเท่านี้เองครับ ตัวละครที่รุจิอาจจะต่อสู้ได้แบบสูสี ย้ำว่าอาจจะนะครับ ในกลุ่มหมวกฟางก็น่าจะเป็นตัวของ Sanji นั่นแหละครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เผลอๆ Sanji ที่ Awakening พลังตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย อาจจะสามารถเอาชนะรุจิได้แบบเฉียดฉิวเลยก็ได้ เออผมคิดว่ามันเป็นงั้นแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการจัด สิบ อันดับหน่วย Cipher Pol จากเรื่องวันพีซเพื่อนๆคิดว่าเหตุผลของผมเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า เพื่อนๆมีความคิดเห็น หรืออยากจะจัดอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดจากหน่วย Cipher Pol ของตัวเองบ้าง ก็สามารถแบ่งปันกันเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ แน่นอนว่าผมจะมาอ่านและตอบคอมเมนต์พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยแน่นอน และผมก็มีเรื่องอยากจะถามเพื่อนๆครับ ว่าคนดูในช่องเราช่วงนี้เนี่ยติดตามวันพีชกันจากทางไหนกันบ้าง ซื้อหนังสือการ์ตูนรวมเล่มมาอ่าน หรืออ่านจากซีคิด มีผู้ติดตามช่องเราคนไหนเกิดทันซีคิดไหมเนี่ย หรือว่าอ่านจากในเว็บมังงะพลัส หรือว่าดูในอนิเมะกันอย่างเดียวเลย คือมันไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่อยากจะรู้ เพื่อที่จะได้เก็บไว้ไปทำข้อมูลว่าผมควรจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต่อไปดี เพื่อที่คลิปของผมจะได้ให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ถูกที่ถูกเวลา และจะได้ไม่ไปเป็นการสปอยเพื่อนๆจนเกินเหตุไปด้วย หรืออยากจะให้เราทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลส่วนไหนของ One Piece ก็สามารถลองคอมเมนต์เข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็แอบหลงทางในการทำคลิปอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะดูคลิปแบบไหนกันแน่ หรือยังชอบดูการ์ตูนเรื่อง One Piece กันอยู่หรือเปล่า ไม่สิ ยังชอบดูช่อง Shinobi Rising ของผมกันอยู่ไหมเอ่ย นั่นแหละครับ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ แล้วผมจะรออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ติดตามกันไว้หน่อยนะครับ สำหรับใครที่ติดตามกันอยู่แล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านที่สมัครเป็น Membership มาให้เราในทุกๆเดือนด้วยนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ